มาเบิ่งเนาะ เพิ่นอัปเดตตู้ใหม่ อัปเดต อัพเป็นเท่าไหร่บัดนี้ เป็น 8x8 มามื้อใดซั่นสองหน่วยนี่ หากมาฮอดวานนี่ อันนี้ได้ โอ้ คือสิตึบดีเนาะบัดนี้เนาะ บ่ เดี๋ยวรอถ้าฟังเสียงพี่น้องเอ้ย เพิ่นอัปเดตขึ้นมาเป็น 8x8 บัดนี้ เมื่อก่อนตู้เบสมีแต่หกหน่วยแม่นบ่ จ่างแจ่มเลยเนาะบัดนี้เนาะ
นี่เขาจะจ้องอยู่ว่าเจอบ้านเฮาสิ
อันนี้ได้ โอ้ งานหลายแท้เนาะ เดี๋ยวรอถ้าฟังเสียง มางานแจกบ้านโนนคูณมื้อนี้ ออกนอกงานแรกติม งานทำอิฐเลยเนาะ
งานทำอิฐแล้วออกมา
ออกนอกนี่ ราคาเท่าไหร่ออกนอกนี่ ฮะ ล้านห้า ขาดตู โฆษกหาเองบ่ โอ้
อยู่กับแต่เฮาละแม่น
ล้านแปดบ่
เออ เพิ่มล้าน
ประมาณนั้นเนาะ เพิ่มขึ้นไป ถ้าว่าโฆษกอยู่นำก็ล้านแปด
งานดองงานยางละ 2 ล้าน
งานดอง 2 ล้าน ติดต่อมาได้พี่น้องเอ้ย มีเบอร์โทรบ่ เบอร์ไหนใด
96
966
93208
93208 ติดต่อได้ เดี๋ยวลงให้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลง เพื่อมีคนสนใจอยากติดต่อไปงานดองงานแจกเนาะ ไกลๆ ไปเบิดเพิ่นว่า <laughs> ไกลหลายก็บ่ได้อีก เฉพาะเขตทางเลข 10 เนาะ เดี๋ยวรอถ้าฟังเสียง เอามาฟังเสียงพี่น้อง
เจ้าปาผัวมา อายสิปาเมียไป แม่ยอดดวงใจเมียน้อยเมียใหญ่อายฟังจนสิ้น จอบลอยอยู่เรื่อยอยากน้ำลายเหือยก็บ่ได้กิน ลอยกันจนฟ้าสิปีนบ่มีบ่อนสิ้นบ่มีบ่อนเศร้า ผู้ว่าเมียเพิ่น บังเอิญหรือว่าตั้งใจ สว่างส่งน้องมาให้ ได้อยู่ไกลหัวใจเพลิดเพลิน โหกมาหลายปีเจ้ามีสามีอายมีพันยา เอาจังซี่บ่โน น้องลาเจ้าปาผัวมาอายปาเมียไป เฮ็ดแบบผู้ใหญ่ ได้บ่โนก่อนคำปาผัวมาอยู่นำกันเรื่องแบบนี้นั้นว่ามันสมควร ลอยอยู่บ่ละเจ้าพาผัวมา ได้บ่เนื้อนวล ทุกอย่างเป็นตามขบวนสองเฮาล้วนๆบ่มีอื่นใด เจ้ามีผัวใหม่ ให้คนเขาอิสา คันลอยให้ปาผัวมาลอยอยู่บ่ลาหรือว่าจังใด ขันใจคือเว้าให้ป้าผัวเก่ามาเอากับสาย ทุกอย่างมันยังบ่สายเจ้าเป็นเมียอายอายเป็นผัวนะ เฮ็ดแบบผู้ใหญ่ ได้บ่นอก่อนคำ ป้าผัวมาอยู่นำกันเรื่องแบบนี้นั้นว่ามันสมควร ลอยอยู่บ่ละเจ้าพาผัวมาได้บ่เนื้อนวล ทุกอย่างเป็นตามขบวนสองเฮาล้วนๆบ่มีอื่นใด เจ้ามีผัวใหม่ ให้คนเขาอิจฉา คันลอยให้ฟ้าหัวมาลอยอยู่บ่ลาหรือว่าจังใด คันใจคือเว้าให้ป้าผัวเก่ามาเอากับสาย ทุกอย่างมันยังบ่สาย เจ้าเป็นเมียอ้าย อ้ายเป็นผัวนาย